วันนี้จ่าจะพาไปดูรถยนต์บรรทุกน้องใหม่ ที่มาได้สักพักแล้วล่ะครับ ยนต์บรรทุก TATA LPTA 715/32 TC 4x4 BS-III นะครับ โอ้ชื่อยาวจังเลย ซึ่งได้รับการแจกจ่ายมาใหม่เพื่อทดแทนรถบรรทุก1เศษ1ส่วน4ตันยูนิมอกพี่ม้าแก่ของเรา ซึ่งได้ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแสนนาน รถยนต์บรรทุกทางทหาร TATA 714C 4x4 ขนาด 2.5 ตันของอินเดียนะครับ มีเครื่องยนต์กำลัง 155 แรงม้า ความจุถังน้ำมัน 200 ลิตร ระยะปฏิบัติการ 350 กิโล ความเร็วสูงสุดบนท้องถนนนะครับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดบนภูมิประเทศนะครับ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากจะมาทำหน้าที่แทนยูนิมอกนะครับ รถยนต์บรรทุก TATA LPTA 715C ตัวนี้ยังถูกนำมาใช้เป็นรถรองปืนสำหรับเครื่องยิงลูกระเบิดอัตราจรล้อยาง ATMM ขนาด 120 มิลลิเมตรที่สร้างในไทยอีกด้วยครับ กองทัพบกไทยจะมีการจัดหารถบรรทุกตัวนี้จากบริษัท TATA ทั้งสิ้น 600 คันนะครับ แถมท้ายอีกนิดนะครับ จะมีวิดีโอทดสอบเจ้า TATA 715C 4x4 ขนาด 2.5 ตันมาฝากด้วยครับ ดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สวัสดีครับ
ขอคนละลูกสองลูก ตอบคำสารภาพ
คนไม่ได้ครับ